ผ่อนแค่ หกพันห้าร้อย โดยประมาณเท่านั้นลูกค้าค่ะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะเบาะของเขานะคะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าขับฟรีสูงสุดนาน สาม เดือนและที่สำคัญเลยลูกค้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะนุ้ยก็มีรถนะคะดีๆเข้าใหม่เลยนะคะมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเอาใจในส่วนของการฉีกกฎอีโคคาร์นะคะรถซีดานนะนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เลยจ้า เจ้า Suzuki Ciaz นั่นเองค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะปีใหม่มากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะลูกค้าบอกเลยนะคะว่าลูกค้า ลดป้ายแดงไปอีกหลายแสนบาทมากเลยนะจากราคาป้ายแดงนะคะจะอยู่กันที่ ห้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะวันนี้นะคะเราเอามาตัดราคาค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเจ้า Ciaz คันนี้ค่ะลูกค้าบอกเลยว่าสีขาว off-white เนาะคันนี้สวยมากๆลูกค้าใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาฝากเบอร์ไว้ตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยเนาะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เก้า แปด หก เก้า แปด ค่ะติดต่อนุ้ยได้ทุกวันทำการนะคะของเราเปิดทุกวันทำการไม่มีวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะมาใครสนใจติดต่อเข้ามานะคะคันนี้บอกก่อนเลยว่าผ่อนแค่ หกพันห้าร้อย โดยประมาณเท่านั้นลูกค้าค่ะผ่อนถูกๆ หกพันห้าร้อย กว่าๆเท่านั้นค่ะลูกค้าใครสนใจนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่แค่ สองหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นค่ะเออได้รถใหม่ขนาดนี้นะในราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะวันนี้นะคะเจ้าน้อง Ciaz คันนี้เนาะมาดูกันค่ะว่าออปชั่นนะคะแล้วก็ตัวบอดี้ของเขานะคะมีอะไรมานำเสนอกันบ้างค่ะมาเลยค่ะสำหรับด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะดีไซน์สไตล์สปอร์ตเลยเนาะบอกเลยนะคะแล้วดูไฟนะลูกค้าไฟเขาจะเป็นไฟลูกแก้วหรือว่าไฟไฟโปรเจคเตอร์นั่นเองนะคะเราบอกเลยว่า Ciaz เนี่ยเขาทำมาทรงสไตล์สปอร์ตอยู่แล้วนะคะดีไซน์สปอร์ตเลยเนาะและเป็นสีขาว off-white ลูกค้าขาเป็นขาวเหมือนขาวโอโม่เลยนะคะ เอ่อตัวนี้เนาะลูกค้าไฟเลี้ยวด้านข้างจะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็แม็ก อ่าลูกค้าดูแม็กหน่อยสำหรับแม็กคันนี้นะคะขอบเป็นขอบสิบเจ็ดนั่นเองเนาะ ตัวนี้นะคะกันศาสตร์มีให้สี่บานเรียบร้อยแล้วเนาะเออมาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะสำหรับเจ้า Suzuki Ciaz คันนี้เนาะ เอาใจสาวกซีดานเลยลูกค้า และเป็นรถอีโคคาร์เครื่อง หนึ่งจุดสอง ประหยัดน้ำมันมากๆ ใครนะคะที่คิดว่าวิ่งต่างจังหวัดไม่ได้นะนุ้ยแย้งเลยนะ เพราะว่าคันนี้นะคะสามารถขึ้นเหนือล่องใต้ได้เลยเนาะบอกเลยนะลูกค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคาออกห้างป้ายแดง ห้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท วันนี้ตัดราคาขายนะคะเหลือแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หายไปแสนกว่าบาทลูกค้าค่ะ มาเลยสำหรับคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวนุ้ยให้ดูด้านท้ายกันหน่อย ดูไฟของเขานะคะ ไฟชัดเจนมากนี่ และสำหรับสัมภาระนะคะ ตัวนี้สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ถึง ห้า ใบลูกค้าคะ ดูด้านในกันหน่อยดีกว่าค่ะสำหรับเจ้า Suzuki Ciaz คันนี้เนาะ ภายในของเขานะคะ ลูกค้าตัวนี้เนาะพวงมาลัยนะคะ ก็คือไม่มีถลอกเลยโลโก้ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติสำหรับหน้าจอลูกค้าค่ะ หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วเนาะเบาะของเขานะคะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้า แล้วด้านในนะคะจะเป็น ยู เอส บี เนาะใส่ได้สองพอร์ตเลยลูกค้าค่ะ อ่ะดูด้านหลังหน่อยสำหรับด้านหลังค่ะ ลูกค้าเป็นเบาะผ้าสะอาดเรียบร้อยมากเลยนะคะ มีที่พักแขนนะคะ วางแก้วได้ทั้งหมดสองใบเนาะลูกค้า อีกหนึ่งรอบค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะสำหรับตัว Suzuki Ciaz นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะราคาวันนี้นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ สองหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะคะ เนาะรถปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้าผ่อนแค่ หกพันห้าร้อย บาทโดยประมาณนะคะ ลูกค้าบอกเลยสูงสุดได้นานถึง แปดสิบสี่ งวดกันเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ ลูกค้ายังได้โปรโมชั่นนะคะ ขับฟรีสูงสุดนาน สาม เดือน และที่สำคัญเลยลูกค้าที่ใครๆก็ตามหา นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนค่ะ คันนี้ได้นะ เข้าเงื่อนไข ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน ลูกค้ารีบซื้อก่อนหมดโปรนะคะ บอกเลยว่าหมดโปรสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ ปีหน้าไม่มีแล้วนะโปรนี้นะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าใครอยากดูรุ่นอะไร request กันเข้ามาค่ะ ฝากเบอร์อีกหนึ่งรอบ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เก้า แปด หก เก้า แปด เบอร์นุ้ยเลยนะคะ ติดต่อได้ตลอดเลยเนาะ แล้วเจอกันใหม่ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ